นี่นะครับ ออกตรงนี้นะครับ ล้างเครื่องให้มันสะอาดนะครับ มาครับจัดการนะครับ ล้างเครื่องก่อนครับ สายท่อหายใจนะครับ ท่อน้ำมันย้อนกลับมันแตกครับ แล้วก็ มาดูกันครับว่าน้ำมันที่มันเลอะนี่มาจากไหนนะครับ เราจะแก้ยังไงนะครับ นี่ครับ เลอะออกมาอย่างนี้ครับ จะแก้ยังไงนะครับ มาครับ เรามารื้อดูนะครับ ว่าเราจะแก้ยังไงครับ เราก็มารื้อดูนะครับ เรียบร้อยครับ ถอดออกมาดูครับ ว่ามันเป็นอะไรนะครับ เราก็มารื้อดูนะครับ ว่ามันเป็นอะไรครับน้ำมันออกมาจากทางไหน ดูครับว่ามันเป็นอะไรน้ำมันออกมาจากไหนเราจะได้แก้ไขถูกทางถ้าเรารู้แล้วเราก็แก้ไขได้ถูกทางครับ ดูก่อน ว่าน้ำมันมาจากไหน นี่นะครับ ออกตรงนี้นะครับ ที่ว่าน้ำมันมาจากไหนนะครับ มาจากตรงนี้นะครับ สายตรงนี้แตกนะครับ ต้องได้เปลี่ยนสายตัวนี้ใหม่นะครับ เราก็ล้างเครื่องตัวนี้แล้วก็เปลี่ยนสายตัวนี้ใหม่นะครับ เพราะว่าน้ำมัน สายตัวนี้เป็นตัวแตกนะครับเนี่ยครับน้ำมันแล้วก็ออกมาจากสายตัวนี้ เนี่ย เปลี่ยนสายตัวนี้แล้วก็ล้างเครื่องให้มันสะอาดนะครับ มาครับจัดการนะครับล้างเครื่องก่อนครับแล้วค่อยเปลี่ยนสายแล้วก็ประกอบกลับนะครับ ล้างด้วยน้ำมัน แก๊สโซฮอล์ครับ ถ้ามีล้างดีล้างเลยครับง่ายๆครับล้างให้หมดครับ ใช้อะไรล้างก็ได้ไม่จำเป็นเอาเฉพาะน้ำมันล้างอย่างเดียวโอเคผมว่าตัวนี้ก็ล้างดีล้างได้ล้างดี นะครับ ถ้าเห็นจุดที่มันออกแล้วก็แก้ไขง่ายนะครับถ้าไม่เห็นจุดนี้มันจะแก้ไขยากอันนี้คือว่าเราเห็นแล้วคือมันว่าสายท่อหายใจนะครับท่อน้ำมันย้อนกลับมันแตกครับสายนี้มันแตกมันเลยมันก็ออกมา เราก็ทำความสะอาดเครื่องไปก่อนซะ เมื่อเราล้างเสร็จแล้วก็เราก็มาประกอบเข้าไปนะครับ สายตัวนี้ นี่มันเสียเราก็เอาตัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับเนี่ยตัวนี้มันแตกตรงนี้นะครับ เนี่ยน้ำมันก็ซึมรั่วออกตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเอาตัวใหม่เข้า เราก็เปลี่ยนเอาตัวใหม่เข้าไปซะ ของใหม่เข้ายากหน่อย ข้างบนก็เข้าไปซะ ดันเข้าไปสิครับ แล้วก็ล็อกไปนะครับ เนี่ยล็อกล่างล็อกบนล็อกล่าง ล็อกบนล็อกล่างแล้วเราก็เรียบร้อยแล้วก็เราก็ประกอบกลับคืนนะครับคราวนี้ ประกอบกลับคืนครับ ถังน้ำมันใส่เข้าไป อย่าลืมนะครับลูกยางนะครับ ลูกยางตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะครับ เสียบเข้าไปนะครับ กรึบ แล้วก็ ฝานะครับ สตาร์ทนะครับประกอบเข้าไปเหมือนเดิมนะครับถอดออกยังไงประกอบเข้าไปอย่างนั้นนะครับ ไขควงเราก็เป็นไขควงแต่งเหมือนเดิมนะครับ ไขควงแต่งครับ ยึดน็อตตัวนี้ไปก่อน แล้วก็มาบนด้านล่าง ใส่เข้าไปให้ครบ ขันไปแล้วก็ วนก่อนครับวนน็อตมันแน่นครับกันพลาดครับ กันลืมครับเนี่ยกันลืมครับล็อกไปซะ ล็อกล่างล็อกบนครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ ทำเกียร์มาครับ ขันมาครับไป ล็อกไปซะ เราก็ลากไปนะครับ ขันทวนไว้นะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ล็อกไว้นะครับ แล้วก็ตัวสำคัญนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวที่สำคัญอยู่ฝั่งนี้ครับ นี่ครับตัวฝั่งนี้นะครับ ถ้ามันหลุดนะครับ มันจะเข้ามาข้างในนะครับทำให้ใบพัด มูเล่นี้แตกนะครับ เข้ามาข้างใน ถ้าน็อตตัวนี้ เพราะว่ามันมีฝาครอบตัวนี้ไว้อยู่ เวลาน็อตตัวนี้มันคลายแล้วถ้าเราไม่ย้ำ มันจะเข้ามาข้างในนี้ ทำไมถึงรู้ว่ามันเข้าข้างใน ว่ามันเข้าหลายตัวแล้ว ถึงรู้นะครับ เราก็ล็อกมัน ให้มันแน่นและตึงมือครับ สรุปแล้วน้ำมันรั่วนะครับ เป็นกับตัวนี้นะครับ สายตัวนี้ เปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ แตกกับเป็นกับสายตัวนี้ เราก็ประกอบฝาตัวนี้นะครับครอบไปไว้ครับ ที่เรามองเห็นว่ามีฝานี้ครอบตัวนี้ไว้อยู่มันเลยไม่เห็นนะครับว่าฝามันแตกตรงไหน บางเครื่องก็ออกจากฝาโอลิงฝาวาล์วโอลิงครอบฝาวาล์วตรงนี้ครับตัวนี้ก็มีส่วนครับแต่ดูง่ายครับตรงนี้ต้องดูน้ำมันออกมาทางนี้มันจะไหลออกมาไหลออกมาประมาณนี้ออกมาประมาณนี้ลงข้างล่างแต่น้ำมันทำไมขึ้นมาเยอะออกข้างล่างทำไมขึ้นมามันขึ้นมากับมูเล่ครับใบมูเล่มันตีขึ้นมามันก็ขึ้นมาเยอะขึ้นมาได้เหมือนกันครับ ก็ไปครับ แล้วก็เข้าไป เข้าไปครับ ประกอบไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็หมดครับ มันหมดก็คือประกอบครบ เราประกอบเข้าไปเสร็จแล้ว แล้วก็ทวนน็อตครับ ทวนน็อตไปก่อนครับ แล้วก็แยกน้ำมันขึ้น เอาโช้คขึ้นสตาร์ท แล้วก็ปิดเครื่องไว้เล็กน้อยนะครับรอดูนะครับว่ามันจะออกข้างไหนครับน้ำมันถ้ามันไม่ออกก็เรียบร้อยครับ จบข่าวส่งงานได้ครับ เราติดทิ้งไว้มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ นี่ มาดู ไม่มีน้ำมันวิ่งขึ้นมาแสดงว่า ผ่านครับเรียบร้อยครับ จบข่าวส่งงานครับ